วัสดีน้องดีมวันนี้พี่มีโจทย์ปัญหาเศษส่วนมาสอน โจทย์ของพี่ก็จะมีว่าหวังจ่ายค่าเช่าบ้านไปสองส่วนสามของรายได้ทั้งหมด จ่ายค่าอาหารไปหนึ่งส่วนสี่ของค่าเช่าบ้าน จ่ายค่าทั่วไปไปหนึ่งส่วนห้าของค่าเช่ารวมกับค่าอาหาร ถ้าเกิดจ่ายค่าทั่วไปไป สองพันห้าร้อย บาท หวังจะได้รับเงินเดือนเท่าไหร่ เริ่มแรกอ่ะเราก็จะต้องมาคิดเกี่ยวกับค่าเช่าบ้านก่อน โดยเราจะแบ่งรายได้เนี่ยออกเป็นสามส่วน แล้วก็แรงเงาไปสองส่วน ต่อมาก็จะเป็นค่าอาหาร ซึ่งค่าอาหารก็จะเป็นหนึ่งส่วนสี่ของค่าเช่าบ้าน เราก็จะนำค่าเช่าบ้านสองรูปนี้มาแบ่งออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน แล้วก็จะแรงเงาไปหนึ่งส่วน ต่อมาก็จะเป็นค่าทั่วไป ซึ่งค่าทั่วไปเนี่ยมันก็จะเป็นการรวมกันระหว่างค่าเช่ากับค่าอาหาร ซึ่งค่าเช่าเนี่ยก็จะเป็นสองส่วนนี้ โดยแบ่งออกมาเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน และก็ค่าอาหารหนึ่งส่วน ซึ่งหนึ่งส่วนเนี่ยก็จะมี สองพันห้าร้อย บาท ดังนั้น ดังนั้นก็จะได้ว่าค่าค่าเช่าบ้านมีสี่ช่องเล็ก ก็รวมกันเป็น หนึ่งหมื่น บาท ค่าอาหาร สองพันห้าร้อย บาท ค่าทั่วไป สองพันห้าร้อย บาท เท่ากับว่าหวังได้รับเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท น้องมีข้อสงสัยอะไรไหมครับ
ไม่ครับ ผมจะกลับไปฝึกทำโจทย์ปัญหาเศษส่วน ขอบคุณพี่บุ๊กมากนะครับ